สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลแม่เมาะนะคะ เจาะเลือดเสร็จแล้วค่ะ เมื่อกี้ เจาะเลือดเสร็จแล้ว เดี๋ยวรอพบหมอ นี่ <laughs> เห็นไหม <laughs> เจาะเลือด <laughs> มีสำลีแปะ <laughs> เจาะเลือดเสร็จแล้ว <laughs> เดี๋ยวจะ ตรงนั้นจะมีอะไรนะ มีสมุด มีสมุดเขียนถวายพระพรอยู่ตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวจะไปเขียนถวายพระพรตรง ตรงด้านนู้น แล้วนั่งรอ เอ้ย กินข้าวก่อน แล้วก็จะนั่งรอเรียกนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมากินข้าว
คุณจันนา เล่าวงศาค่ะ ต้องถวายเครื่องบริขารค่ะ